นะครับ นะครับไหนใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างครับหนังสือภาษาไทยคือถอดรหัสลับสมองเงินล้านนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ Secret of the Millionaire Mind นะครับผมจำได้ผมซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับมาอ่านนะครับเอ่อตอนนั้น เอ่อรู้สึกว่าหนังสือแมกกาซีนที่ไหนสักอย่างเนี่ยเขาพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็ คนเขียนในชื่อคุณ T. Harv Eker นะครับผมจำได้ผมอ่านตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด นะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยหนังสือมันอ่านสนุกมากเลยอ่ะ แล้วรู้สึกเลยว่าแบบคนเขียนนี่มันก็กวนมันก็กัดจิกแสบๆนิดนึงนะนะครับแต่รู้สึกว่าหนังสืออ่านสนุกนะครับแล้วก็ในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเขาก็จะมีให้ นะครับ มันมีให้อันหนึ่งก็คือเป็น voucher นะครับไปเข้าสัมมนาที่ ที่เขาจัดได้ซึ่งสมัยก่อนเขาจัดที่อเมริกานะครับนะแต่ผมก็ไปอ่าน อ่านหนังสือเสร็จปุ๊บแล้วก็บินไปที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็โชคดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ได้ไปเข้าคอร์สสัมมนาของเขานะครับอ่าน้องรันบอกหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนไบเบิลทางด้านการเงินนะครับอ่าถอยมาอ่านบ้างนะครับอ่านเลยครับนะครับภาษาไทยก็มีนะครับถอดรหัสลับสมองเงินล้านหรือใครชอบอ่านภาษาอังกฤษก็เชิญได้เลยจะโหลดใน Kindle ก็ได้นะครับทีนี้หนังสือเล่มนี้เขาพูดถึงใครคือคุณทีฮาร์ฟเอเคอร์เนี่ยเขาก็เป็นนักธุรกิจนะครับเขาก็เคยทำธุรกิจแล้วก็ ช่วงเริ่มต้นของชีวิตเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็สุดท้ายก็คือล้มเหลวนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่นะครับคือคนฝรั่งคนอเมริกันเนี่ยเวลาเขาเติบโตไปแล้วเขาสร้างครอบครัวไปแล้วเขาก็จะแยกบ้านออกไปครับ นะครับแยกบ้านไปใครที่เข้ามาแล้วผมอยากแนะนำให้ลองชวนลูกทีมเข้ามาฟังนะผมผมว่าเนื้อหาสองข้อที่ผมแนะนำวันนี้มันจะช่วยทำให้เขาปลดล็อกเรื่องของการที่เขาไม่กล้าขายนะครับอ่าไม่กล้าขายก็ลองชวนเข้ามาลูกทีมเข้ามาเพิ่มนะครับตอนนี้เรามีการสามสิบแปดท่านนะครับ รับรองว่าถ้าเขาได้ฟังนะครับ mindset ในวันนี้นะครับมั่นใจว่าเขาจะออกไปกล้าขายแล้วก็กล้านำเสนอนะครับกล้าโปรโมตตัวเองกล้า present ตัวเองมากขึ้นนะครับและจะช่วยทำให้เขาปลดล็อกเรื่องของการ recruit แล้วก็การขายของขายสินค้าอย่างแน่นอนนะครับก็ คุณทีอาร์เขาก็ทำธุรกิจแล้วเขาก็เจ๊งอ่ะนะครับแล้วสุดท้ายเขาเลยกลับมาอยู่กับ ที่บ้านนะครับ แล้วคุณพ่อเขาก็ก็เป็นเหมือนกันนะครับก็คือเคยสร้างธุรกิจนะครับแต่ว่าเขามีเพื่อนของคุณพ่อนะครับที่อยู่ๆก็มาเจอกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาเขาก็เห็นคุณฮาร์ฟเนี่ยกลับมานะครับเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าอะไรรู้ไหมเขาเจอเคล็ดลับอะไรบางอย่างว่านะครับคนรวยเนี่ยนะครับเขามีวิธีการคิดที่เป็นไปในแนวทางเดียวกัน และมันจะแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับกับคนชั้นกลางแล้วก็คนจน นะครับ และ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าวันนี้ผลลัพธ์ในชีวิตของเราเนี่ยไม่เป็นไปตามอย่างที่เราคิดไว้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของการเงินอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพอาจจะเป็นเรื่องของความสุข นะครับถ้าผลลัพธ์ในชีวิตของเราเองไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเอาไว้ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เรายังไม่รู้ครับ อ๋อผมว่าประโยคนี้คือมันเปลี่ยนแล้วก็เปิดมุมมองใหม่เลยนะของคุณฮาร์ฟครับ นะครับว่าจริงเลยคนรวยเนี่ยเขาคิดเหมือนกันและมันคิดไม่เหมือนคนจนครับ นะครับเขาก็เลยศึกษาวิธีการคิดของคนรวยครับนะครับวิธีการคิดของคนรวยผมว่าจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยคนรวยเขาคิดแบบไหนบ้างนะครับแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเราเองเพราะเชื่อไหมครับจริงๆแล้วสมองของมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับนะครับที่มันรวบรวมนะครับ memory ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเราไว้นะครับซึ่งเขาบอกเลยว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่เก่งนะแต่บางครั้งเนี่ยมันมีจิตใต้สำนึกของเราบางอย่างเนี่ยที่เราเรียนรู้มาจากคุณพ่อคุณแม่เรา นะครับเรียนรู้มาจากโรงเรียนเรียนรู้มาจากคนรอบข้างของเราเองโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วเราก็เก็บนะครับเอาข้อมูลสิ่งเหล่านั้นนะครับเก็บในสมองเราไว้นะครับและบางครั้งเนี่ยความคิดเก่าๆเหล่านั้นเนี่ย นะครับมันก็ไม่ได้ถูกอัปเดตนะครับนะครับแล้วมันก็ชักนำชีวิตชักนำความเชื่อของเราในหลายๆด้านของชีวิตนะครับจนทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตมานะครับจนถึงทุกวันนี้ทางด้านการเงินเองทางด้าน การทำธุรกิจเองนะครับทีนี้เขาก็เลยบอกไว้เลยว่า นะครับวันนี้เราสามารถจะเติมความคิดในเชิงบวกนะครับหรือความเชื่อใหม่ๆที่มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเกิดผลลัพธ์ในชีวิตได้นะครับแล้วก็นะครับสอนนะครับทั้งหมดเนี่ย มีประมาณ สิบเจ็ดข้อนะครับนะสิบเจ็ดข้อที่เป็นความคิดของคนรวยนะครับวันนี้ ผมจะกระโดดมาข้อที่แปดข้อที่เก้านะครับซึ่งผมว่ามันสำคัญนะครับกับการทำธุรกิจของเราเองเมื่อคืนนี้ถ้าใครได้ฟังไลฟ์ของคุณโกเนี่ยคุณโกจะพูดไว้ซึ่งดีมากๆนะครับนะครับลองไปส่ง คลิปส่งลิงก์อันเนี้ยของไลฟ์ของคุณโกเนี่ยให้กับคนที่ขายไม่เก่งพูดไม่เก่งโดยเฉพาะอาชีพที่แบบ ทำงานที่ไม่ได้ยุ่งกับคนเนี่ยบัญชีเองนะครับหรือว่าทำงานในห้องแลบนะครับ ก็คุณโกพูดไว้ดีนะครับเรื่องของการขายนะครับว่าธุรกิจเนี้ยทำแล้วเราสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องพูดเก่งนะครับแต่ทีนี้สิ่งที่ คุณ ที ฮาร์ฟเอเคอร์บอกไว้เขาบอกว่าคนรวยเนี่ยนะครับกล้าที่จะนำเสนอตัวเองหรือกล้าโปรโมตตัวเองนะครับ แล้วก็คุณค่าที่เขามีนะครับแต่ว่าคนจนเนี่ยนะครับคิดลบๆเกี่ยวกับเรื่องการขายแล้วก็การโปรโมทแล้วก็นักการนำเสนอครับนะครับอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะครับ เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่เขาจัดสัมมนานะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาเขาจัดสัมมนาเนี่ยเขาจะขายคอร์สครับนะครับขายคอร์สบนเวทีนะนะครับมันก็จะมีบางคนที่แบบรู้สึกตื่นเต้นกับคอร์สของเขามากแล้วก็รอฟังว่าเฮ้ยราคาคอร์สเท่าไหร่มันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบเหมือนกับพูดดูถูกเขาอะว่าอ๋อสุดท้ายคุณก็มาขายของคุณก็มาขายคอร์สนี่หว่านะครับ คำถามก็คืออะไรคือความคิดที่มันแล่นอยู่บนหัวของเราเองนะครับหลายๆครั้งที่เราไปสัมมนานะครับ เอ่อ เขาบอกว่าการที่เราดูถูกการนำเสนอการขายเนี่ยนะครับคือหนึ่งในอุปสรรคอันยิ่งใหญ่นะครับต่อความสำเร็จของมนุษย์ครับนะครับ ใครที่มีนะครับ issue นะครับเรื่องของการขายแล้วก็การโปรโมทเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะจนครับนะครับก็จะถังแตก นะครับคนที่เกลียดการขายนะครับการโปรโมทเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีเงินนะครับเขาบอกว่าถ้าวันนี้เราอยากจะสร้างรายได้มหาศาลได้นะครับในธุรกิจของเราเอง นะครับเราจำเป็นจะต้องบอกคนอื่นนะว่าสินค้าเราดียังไงนะครับธุรกิจเราดียังไงนะครับต่อเขา นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับ เราจะต้องกล้านำเสนอกล้าโปรโมทเขาบอกว่าแม้กระทั่งเราเป็น พนักงานองค์กรนะครับไหนใครทำงานประจำบ้างนะครับ วันที่เราทำงานประจำเนี่ยคำถามคือเวลาที่เราไปยื่นสมัครงานเนี่ยเราเขียนเรซูเม่ไหมครับ นะครับการที่เราเขียนเรซูเม่เนี่ยมันคือการที่เราโปรโมทตัวเราเองแล้วนะ นะครับเราบอกตัวเราเองเรานำเสนอแง่ดีของตัวเราเองว่าเราเนี่ยนะครับเก่งยังไงจริงไหมครับนะครับไม่มีใครมานั่งบอกเราอ๋อเออเราเคยติดโปรตอนเรียนแบบนี้นะครับแล้วก็ฉันก็พูดไม่เก่งเลยนะครับอัธยาศัยก็ไม่ดีแล้วก็ทัศนคติก็มีก็ไม่ดีลบๆนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่มีทางที่เราจะโปรโมทออกมาเลยแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า คนส่วนใหญ่ที่ทำงานประจำนะแล้วไม่กล้าขายตัวเองนะส่วนใหญ่ก็จะแป๊กครับนะครับคนที่กล้าขายตัวเองกล้านำเสนอความคิดกล้านำเสนออ่าไอเดียใหม่ๆให้กับหัวหน้าคุณก็จะมีความก้าวหน้าทางด้านการงานมากขึ้น เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย นะครับคนที่มีปัญหานะครับกับการขายเนี่ยก็จะ ต้องเปลี่ยนครับต้องเปลี่ยนแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันอาจจะมี นะครับงานประจำคือค่าของคนอยู่ที่คนของใครอ่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่งครับนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องกล้าเสนอไอเดียนะครับให้กับเจ้านายเราดู ด้วยนะครับเพื่อนะครับเราจะโชว์ความมีศักยภาพของตัวเราเองจริงๆแล้วหลายๆคนที่ทำงานในองค์กรนะมีศักยภาพนะครับ นะครับแต่บางครั้งเขาจะไม่กล้านำเสนอตัวเขาเองนะครับทีนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วปัญหาของคนที่เกลียดการขายเนี่ยมันมามันมาจากสามอย่างนี้ครับนะครับไม่รู้ใครเคยเจอบ้างนะอันที่หนึ่งเลยก็คือนะครับเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายในอดีตนะครับนะครับอย่างคุณโกเคยเล่าให้ฟังว่าเคยถูกหลอกนะครับไปนั่งฟังแอมเวย์โดยที่เพื่อนไม่ได้บอกบอกว่าจะนัดกินข้าวแล้วก็หลอกเขาแล้วก็มานั่ง นะครับมานั่งอยู่ในห้องสัมมนาอ่าใครเคยเจอบ้างนะครับ นะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะแบบโหมีคนมาขายของที่บ้านแล้วเขาไม่ยอมกลับบ้านสักทีนึงแล้วก็แบบ hard sell เรามากๆเลยอ่ะจนเราก็ซื้อด้วยความเกรงใจแล้วก็เอาของนั้นมาแล้วก็แบบไม่ได้อยากใช้อ่ะนะครับแต่ว่าตัดรำคาญนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์แบบนั้นแล้วก็เลยเกลียดนะครับการขายของไปเลยก็มีนะครับ น้องรันบอกแต่ก่อนรันสอนลูกน้องประจำนะเก่งอย่างเดียวแต่นำเสนอไม่เป็นนายไม่เห็นหรอกโอ้เรื่องจริงเลย นะครับมันไม่มีใครมานั่งเดาความคิดเราได้นะ นะครับหรือว่าอ่านใจเราอ่ะสิ่งที่สำคัญคือเราต้องกล้าพูดออกมานะครับเขาบอกนายยุ่งจะตายนะโอกาสที่ ที่เขาจะมาเห็นเองยากมากจริงจริงครับจริงครับเราต้องกล้านำเสนอตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าบางทีเราเจอเหตุการณ์ในอดีตที่มันเป็นประสบการณ์เลวร้ายนะครับเขาบอกว่านะครับ เราอ่ะอยากจะสำเร็จได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราอย่ายึดนะครับ คือเหตุการณ์ที่ นะครับที่เราเคยเจอในอดีตเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกลียดการขายเพราะฉะนั้น บอกว่านะครับ เราอย่ายึดนะครับ คือไอเหตุการณ์ที่เรายึดถือไว้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีความคิด นะครับที่มันไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จเรื่องของการขายครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องปล่อยนะครับการยึดถือนั้นในอดีตนะครับแล้วก็กล้าเริ่มต้นใหม่ๆนะครับเราสามารถจะนำเสนอแล้วก็ขายของได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง hard sell ได้นะครับแต่เรากล้าปิดการขายได้นะครับแค่เราจะต้องปล่อยวางนะครับสิ่งที่เราเคยเจอในอดีตเพราะเรารู้แล้วว่ามันไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับนะครับเพราะมันคือเหตุการณ์ที่มันผ่านมาแล้วนะครับข้อที่สองครับนะครับ เราอาจจะเคยเจอปฏิเสธครับนะครับเราอาจจะเคยขายของแล้วก็เจอปฏิเสธจากคนรอบข้างโดยเฉพาะคนที่เรารักนะครับหรือว่าอาจจะเป็น ใครก็แล้วแต่ในอดีตนะครับทำให้เรากลัวการขายนะครับหรือบางครั้งเดือนที่แล้วเราอาจจะเจอปฏิเสธก็ได้แล้วทำให้เรากลัวนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คืออันนี้เป็นประโยคที่ผมฟังจากคุณแอนโทนีโรบินส์นะครับซึ่งมันคือเรื่องจริงเขาบอกว่าอดีตมันไม่เท่ากับอนาคตครับนะครับ อดีตไม่เท่ากับอนาคตเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเจอปฏิเสธเมื่อ วันอังคารที่แล้วนะครับวันจันทร์ที่แล้วเมื่อวานนี้ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับการที่เราจะเจอคนที่อาจจะตอบตกลงได้ในวันนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นอดีตมันไม่เท่ากับอนาคตนะครับนะครับยกเว้นเราใช้ชีวิตยึดอยู่แต่อดีต นะครับ ก็ปล่อยวางครับอดีตแล้วก็ นะครับสร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆในอนาคตนะครับข้อที่สามครับมันอาจจะอาจจะมาจากความคิดของคุณพ่อคุณแม่เรานี่แหละนะครับที่เขาบอกว่าอ๋อประเภทคนที่แบบยกชอบยกหางตัวเองชอบอวยตัวเองแบบนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรทำนะครับ จริงๆแล้วเขาบอกว่าในโลกของธุรกิจแล้วก็นะครับการเงินเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องกล้าโปรโมทกล้านำเสนอตัวเราเองครับนะครับ ไม่มีใครทำให้เรานะครับในสิ่งเหล่านี้นะครับจริงไหมถ้าวันนี้เรา ไม่บอกคนอื่นว่าธุรกิจเราดียังไงนะครับสินค้าเราดียังไงมันไม่มีใครหรอกนะครับที่จะมานั่งรู้นะครับทำไมคนถึงทุ่มเทงบมหาศาลนะครับนะครับกับการโฆษณา นะครับเพราะฉะนั้นในโลกของการเงินในโลกของธุรกิจมันจะต้องกล้านำเสนอครับนะครับเพราะไม่มีใครมานั่งคาดเดาว่าคุณมีสินค้าอะไรนะครับหรือว่าอ่านใจเราออกเป็นไปไม่ได้ครับนะครับ ก็ นะครับคนที่คิดว่านะครับเอ้ยเดี๋ยวเราโพสต์โพสต์ไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีคนตัดสินใจจะเข้ามาซื้อของเราเนี่ยส่วนใหญ่นะจนครับนะครับถังแตกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่กล้าโปรโมตตัวเองนะครับส่วนใหญ่เขาบอกเลยว่า ก็จะไม่มีรายได้ที่เยอะครับนะครับเขาบอกวันนี้ในตลาดโลกเนี่ยนะครับมันเป็นมันเต็มไปด้วยสินค้าครับนะครับมันมีสินค้ามันมี service มันมีคนที่มาโปรโมทสินค้าเยอะแยะมากมาย นะครับคุณลองเข้าไปดูในเว็บไซต์อย่างวันนี้สิบสิบนะโหมีคนขายของกันเยอะมากบนโลกใบนี้แต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องกล้าโปรโมทครับนะครับ เขาบอกคนรวยเนี่ยเป็นคนที่นะครับเก่งมากในเรื่องของการนำเสนอตัวเองนะครับแล้วก็สินค้าแล้วก็ไอเดียด้วยความมุ่งมั่นและมีพลังผมย้ำนะครับนะครับเขาโปรโมทสินค้านะครับโปรโมทแนวคิดโปรโมทไอเดียด้วยความมุ่งมั่นและมีพลังนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันก็คือเอาคุณค่าของสิ่งที่เรามีเนี่ยนะครับห่อแพ็กเกจนะครับแล้วก็ส่งไปให้เขาไปนะครับหลายๆคนบอกโอ้ขายของเนี่ยทำทำไมต้องทำแพ็กเกจดูดีสวยงามอ่ะผม ถามง่ายๆคุณผู้หญิงนะครับวันนี้ใครแต่งหน้าออกจากบ้านบ้าง นะครับทุกคนแต่งหน้าออกจากบ้านวันนี้เราลองดูตัวเองสิว่าแบบถ้าวันนี้เราไม่กล้าโปรโมทนะครับไม่กล้าโชว์ของของเราเองนะครับไม่กล้าโชว์ความดีความเจ๋งของเราเองเราลองถามตัวเองเรากล้านะครับเดินหน้าสดออกจากบ้านไหมสำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ผู้ชายเนี่ยถ้าวันนี้เราใส่กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเรากล้าออกจากบ้านไหมครับนะครับโดยที่ไปนำเสนอผู้มุ่งหวังครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือคุณค่าที่เรามีเนี่ยมันคือแพคเกจจิ้งอย่างดีเลยนะครับที่เราต้องกล้าออกไปแล้วก็นำเสนอเขา นะครับเพราะฉะนั้น นึกถึงคุณค่าของสิ่งที่เรามีครับนะครับ เขาบอกอย่างหนังสือเองเนี่ยหนังสือเนี่ยเวลาที่เขาโปรโมทบน shelf นะครับ มันเป็นหนังสือขายดีนะครับ นะครับไม่ไม่หนังสือเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นหนังสือเขียนดี นะครับมันมีหนังสือที่เขียนดีเยอะแยะมากเลยนะครับแต่ไม่มีคนรู้จัก นะครับแล้วก็ไม่มีคนอ่านครับนะครับแต่หนังสือที่ขึ้นอยู่บนเป็น top เนี่ยเขาบอกว่ามันคือหนังสืออ่าขายดีนะครับเป็น best seller นะ นั้นแปลว่าอะไรแปลว่าหนังสือก็เขียนดีในระดับหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเขาสามารถสื่อสารกับคนแล้วก็สามารถนำเสนอให้คนเนี่ยค้นหาหนังสือของเขาเจอครับนะครับอย่างหนังสือ อ่าเล่มนี้ที่ผมเจอเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเดินตามร้านหนังสือแล้วผมเจอนะแต่ผมอ่านใน magazine เล่มหนึ่งครับซึ่งตอนนั้นผมจำได้ว่าผมซื้อมาจากนูสกินนี่แหละนะครับรู้สึกอาจจะเป็น Fortune นี่แหละ และในหนังสือเล่มนั้นนะครับ ใน magazine เล่มนั้นพูดถึงหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ผมก็เลยเจอหนังสือของเขา เพราะฉะนั้นหนังสือของเขาก็เป็น bestseller ครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าเรามีของดีแต่เราไม่กล้าโปรโมทไม่มีใครรู้นะครับนะครับเขาบอกว่าคนรวยเนี่ยคือผู้นำครับ นะครับ และผู้นำทุกคนจะต้องกล้าที่จะนำเสนอนะครับ เพราะผู้นำจะต้องมีผู้ตามและคนที่คอย support ของเขานะครับ แต่สิ่งที่ผู้นำจะขายคืออะไรนะครับ สิ่งที่เขาจะขายก็คือขายวิสัยทัศน์นะครับ ขายแรงบันดาลใจ ขายเอ่อ motivation นะครับ ให้ ขายวิสัยทัศน์ให้คนอื่น buy ก่อน ไม่อย่างนั้นไม่มีใครที่จะมาเดินตามเราครับ สังเกตไหมเรื่องราวของเราหลายๆคนเนี่ยที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ ทำผลงานนะครับลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเราเอง สิ่งเหล่านี้เราต้องขายเราต้อง inspire คนอื่นนะนะครับถ้าเราขายแล้วเรา inspire คนอื่น จะมีคน buy ครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนนะครับที่ผมบอกว่าทำไมวันนี้เราต้องกล้านำเสนอ Why I Join ทำไมวันนี้เราถึงเข้ามาทำธุรกิจ Nu Skin มันคือการขายแล้วอะแล้วคน buy กับ inspiration ตรงนั้น เขาถึงอยากทำธุรกิจกับเรา อย่างวันเสาร์เนี่ยผมนั่งคุยกับน้องรันกับคุณโอนะครับเขาก็เป็น วี พี นะอดีต วี พี ของแบงก์นะครับและทำไมเขาถึงตัดสินใจทำธุรกิจนะครับ เพราะว่า pressure ที่ทำงานต่างๆนะครับ ที่มันเกิดขึ้นและอยู่ในวงการแบงก์มา ยี่สิบ ปีแล้ว นี่คือแรงบันดาลใจนะแต่เขาก็ลุกขึ้นมาแล้วกล้าออกจาก comfort zone ตัวเองนะครับ แล้วทำอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยทำ สิ่งเหล่านี้นี่แหละเราต้องขายครับ แต่มันคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คน buy แล้วอยากที่จะเข้ามาทำธุรกิจนะครับ เพราะหลายๆคนก็อยากเปลี่ยนแปลง นะครับ เพราะฉะนั้นต้องกล้านำเสนอตัวเอง เขาบอกอย่าง นักการเมืองนะครับ president นะครับประธานาธิบดีต่างๆ ที่เขาลงเลือกตั้งเนี่ยไม่มีใครมายืนบอกเราโอ้ฉันไม่เก่งสิ่งเหล่านั้นอย่างนี้ เขาต้องกล้าพูดว่าเขาเก่งยังไงบ้าง นะครับเขาเก่งยังไงเขาเหนือกว่าคู่แข่งยังไง สิ่งเหล่านี้ต้องกล้าพูดกล้าทำครับนะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าเรากล้าพูดเรากล้านำเสนอตัวเอง เราจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับ และเขาบอกว่าผู้นำนี่แหละ คือคนที่มีตังในกระเป๋ามากกว่าผู้ตามครับ คำถามก็คือวันนี้เราเป็นใคร เราเป็นผู้นำหรือเราเป็นผู้ตาม และสิ่งที่สำคัญก็คือทำไมคุณถึงกล้าโปรโมทสิ่งเหล่านั้นนะครับ เราเชื่อมั่นในคุณค่าของสินค้าในธุรกิจนะครับ ว่าคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ยจะได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า นะครับ เราเชื่อมั่นไหม เราเชื่อมั่นไหมว่าถ้าวันนี้มีคนตัดสินใจทำธุรกิจนูสกินกับเรานะครับ อย่างเมื่อวานนี้น้องกิ่งปิด แอล วาย ใหม่ก็ปิดพันแต้มเลย เขาลงทุนมาเนี่ยสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ซื้อแพ็กเกจนะ Y-Span กับ Reset นะครับ เรามั่นใจไหมว่า เฮ้ย ถ้าวันนี้เขาตัดสินใจทำธุรกิจเขาซื้อแพ็กเกจ หนึ่งพัน คะแนนเนี่ย เรามั่นใจไหมว่าเขาจะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะครับ ธุรกิจนี้จะช่วยอะไรเขาได้นะครับ ช่วยทำให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ หรือหลายๆคนเนี่ยแนะนำตัว Y-Span นะหรือ Reset เนี่ยเราเชื่อไหมว่าสินค้าตัวนี้จะช่วยทำให้สุขภาพของเขาดีขึ้นนะครับ ก็ ถ้าเรามีความเชื่อแบบนี้เต็มร้อยนะนะครับ มั่นใจว่าเราจะกล้าแนะนำสินค้านะครับทีนี้มันเป็นหน้าที่ของเราเองนะครับที่เราจะต้องสร้างความรู้เกี่ยวกับเรื่องสินค้าความรู้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจเย็นนี้ก็จะมี บี ดี เอ็ม Upgrade นะครับ นะครับที่จะช่วยเติมความรู้ความมั่นใจผมแนะนำว่า ทุกวันจันทร์นะครับนะครับทุกวันพุธนะครับทุกวันที่บริษัทมีเทรนนิ่งชวนลูกทีมใหม่ๆเข้ามาเพราะคนเหล่านั้นจะต้องเติมความมั่นใจเติมความรู้นะครับ ก็สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องกล้าประกาศแล้วเราบอกตัวเองนะ นี่ครับ เขาบอกว่า ฉันนะครับนำเสนอคุณค่านะครับต่อผู้อื่นนะครับด้วยความมุ่งมั่นและมีพลังครับ แล้วก็บอกตัวเองว่าเรามีสมองเงินล้านเอามือจับที่หน้าอกนะครับของตัวเราเองแล้วเราบอกว่านะครับฉันนำเสนอคุณค่าของตัวฉันเองนะครับต่อผู้อื่นด้วยความมุ่งมั่นและมีพลัง แล้วก็จับไปที่สมองนะครับฉันมีสมองเงินล้านนะครับนี่คือนี่คือกลไกที่เรากำลังสื่อสารกับตัวเราเองในทุกๆวันนะครับและทำให้เราจำ message เหล่านี้ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่วันนี้อยากให้ทุกคนทำนะ ผมอยากให้ทุกคนลองกลับมาถามตัวเราเองในเรื่องของความเชื่อเรื่องของสินค้าแล้วก็ธุรกิจนะครับอ่ะลองเรตติ้งคะแนนตัวเราเองครับว่าเรามีความเชื่อมั่นในธุรกิจของเราเท่าไหร่ให้คะแนนหนึ่งถึงสิบครับ นะครับในเรื่องของธุรกิจนูสกินเนี่ยถ้าเราชวนคนเนี่ยเรามั่นใจในคุณค่าของธุรกิจนี้เยอะแค่ไหน ว่าธุรกิจนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราเองแล้วก็ชีวิตของคนอื่นได้ ลองให้คะแนนตัวเองครับหนึ่งถึงสิบเลยนะครับ มีใครไหมที่อยู่ระหว่างเจ็ดถึงเก้านะครับ อ่าถ้าสี่ โอ้ถ้าสี่นี่ต้องเปลี่ยนแปลง ต้องต้องเปลี่ยนความคิดของตัวเราเองอย่างเร่งด่วนนะครับนะครับศึกษาข้อมูลธุรกิจมากขึ้นและสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับคุยกับ upline ครับนะครับคุยกับ upline coaching กับ upline ว่าอะไรที่เราติดอะไรคือข้อโต้แย้งที่มันอยู่ในหัวเราเองที่เรายังไม่มั่นใจบ้างนะครับถ้าต่ำกว่าหกเนี่ยคุยกับ upline ด่วนทันทีนะครับนะครับแล้วก็เรื่องของสินค้าด้วยนะครับสินค้าถ้าให้คะแนนหนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบนะครับเราให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ กับเรื่องของสินค้านะอาจจะเป็นเลือกสินค้าสักตัวใดตัวหนึ่งก็ได้อาจจะเป็น ที อาร์ ไนน์ตี้ ก็ได้ให้คะแนนตัวเองครับ ถ้าใครอยู่ที่เจ็ดถึงเก้าหน้าที่เราคือต้องเติมนะครับต้องเติมต้องเติมให้ถึงสิบให้ได้แล้วเราจะกล้ามั่นใจที่เราจะแนะนำนะครับ เอ่อเจ็ดถึงเก้าเนี่ยแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วเราค่อนข้างเชื่อในในสินค้านะครับทีนี้เราอาจจะขายแค่ความรู้วิธีการนำเสนอครับแค่นั้นเองนะครับก็เข้ามาเรียนรู้ได้ในเย็นวันนี้นะครับเราจะมี บี ดี เอ็ม Upgrade นะครับ ถ้าใครต่ำกว่าหกนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือคุยกับ upline แล้วก็รู้จักสินค้ามากขึ้นและที่สำคัญก็คือหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรายัง ไม่มั่นใจอ่ะบางคนอาจจะแบบไม่มั่นใจลูมิสปา ก็ แต่ว่าเฮ้ยตัวเองผอมลงแบบ เต็มที่ละเราก็ไปเน้นโปรโมตตัวที่ Energy ก่อนก็ได้ อะไรที่เรามั่นใจเต็มร้อยเราแนะนำตัวนั้นก่อนครับนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้คะแนนตัวเอง และสิ่งที่สำคัญอันที่สองครับก็คือให้เข้าฟังสัมมนาครับนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการขายเรื่องของการทำ marketing นะครับ ในทีมงานเราเองเราก็มี training เยอะมากนะครับ ที่จะช่วยทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าวันนี้เราอยากจะลุกขึ้นมาเป็นผู้นำเราอยากจะเป็นคนร่ำรวย เราต้องกล้าที่เราจะนำเสนอแล้วก็โปรโมตตัวเราเองนะครับ โอเคโอ้เลยเวลามานิดนึง